ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเมื่อเกิดสัญญาณเนี่ยราคาก็มีการปรับตัวลงมานะครับหนึ่งเลยก็ชนในส่วนของ หนึ่ง อาร์ อาร์ ของเรา แล้วก็ชน หนึ่งจุดห้า อาร์ แล้วก็ชนที่ สอง อาร์ อาร์ ของเรา เพราะฉะนั้นออเดอร์นี้นะครับเราก็ win อีกเช่นเคย นี่ก็เป็น case study ที่ดีมากๆนะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงแนวทางในการแบ่งปันความรู้เท่านั้น การลงทุนในผลิตภัณฑ์ที่มีความเสี่ยงสูง ผู้ลงทุนควรศึกษาและทำความเข้าใจให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับสอนเทรดทองคำ Rhea Trader เราคือผู้นำเทรนด์ด้านความรู้ที่จะมาแบ่งปันความรู้และเทคนิคดีๆที่เทรดเดอร์ควรรู้ feel รุ่นพี่สอนรุ่นน้องกันแบบไม่มีกั๊กถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยครับ เทคนิคที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้มีชื่อว่า Sniper Envelope Gold Day Trade เข้าแม่นเหมือนจับวางโอเคครับ ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าเทคนิคนี้เป็นหนึ่งในท่าไม้ตายที่ผมเนี่ยชื่นชอบมากๆ เพราะระบบนี้ผมสร้างขึ้นมาเพื่อเทรดทองคำโดยเฉพาะเหมาะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่มือเก่ามือเก๋าบอกเลยว่าจุดเข้ามีความแม่นยำสูง ระบบมีความเรียบง่ายไม่ซับซ้อนและหากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังตามหาระบบเทรดทองคำอยู่ เทคนิคนี้อาจจะเหมาะสำหรับคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นตั้งใจดูคลิปนี้ให้จบเพื่อนๆจะได้รับระบบเจ๋งๆ ไปใช้อย่างแน่นอนครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหากันในวันนี้ผมขออนุญาตพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับโบรกเกอร์ดีๆที่ผมเนี่ยได้ใช้บริการอยู่ก่อนเลย นี่เลย ไอ ยู เอ็กซ์ โบรกเกอร์ที่ได้รับมาตรฐานระดับสากล เปิดให้บริการมากว่า เจ็ด ปี ข้อดีของเขามีเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ spread ต่ำเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ pip นะครับสองนะครับทุกประเภทบัญชีฟรี swap นะครับสามครับก็มีในส่วนของตัวเลเวลเลทให้เพื่อนๆเลือกใช้งานเนี่ยได้ถึง หนึ่งต่อ สามพัน แล้วก็ สี่ ครับมี lot back นะครับ lot back เนี่ยเวลาเพื่อนๆเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อการขายเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้คะแนนมา ซึ่งคะแนนตรงนี้เพื่อนๆสามารถแลกเป็น gift voucher ของทาง ไอ ยู เอ็กซ์ ได้เลย ผลิตภัณฑ์นะครับทาง ไอ ยู เอ็กซ์ เนี่ยมีให้เพื่อนๆเลือกเทรดมากถึง สองร้อยห้าสิบ รายการเลยนะครับบวกบวกบวกไปเลยนะครับส่วนเรื่องของ support นะครับมีติดปัญหาอะไรก็สามารถทักไปได้เลย ยี่สิบสี่ทับเจ็ด นะครับแล้วก็เรื่องของการฝากถอนเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าไวมากๆนะครับอยู่ที่ สองถึงสิบห้า นาทีเท่านั้น และก็สุดท้ายครับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีของ ไอ ยู เอ็กซ์ เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับสมัครง่ายๆนะครับไม่เกิน สองถึงห้า นาทีก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถที่จะรับโบนัสเนี่ยครับไปใช้ไปเทรดกันได้เลย ก็คือเป็นโบนัส สามสิบ เหรียญของทาง ไอ ยู เอ็กซ์ ที่จะมอบให้นั่นเอง ซึ่งถ้าเพื่อนๆเทรดตามเงื่อนไขครบเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้นะครับสามารถถอนได้ก็คือมี ห้าสิบ เหรียญมี หนึ่งร้อย เหรียญแล้วก็มี หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเพื่อนๆก็สามารถที่จะดูในส่วนของรายละเอียดเนี่ยสามารถทักไปหาแอดมินตรงนี้ได้เลย โอเคครับเพื่อนๆ เราก็กลับกันเข้ามาที่เทคนิค Sniper Envelope Gold Day Trade ซึ่งเครื่องมือที่ผมนำมาใช้ก็คือ Indie Envelope นั่นเอง หน้าตาของเขานะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับ เส้นปะด้านบนตรงนี้ผมจะเรียกว่า upper band แล้วก็เส้นปะด้านล่างเนาะผมก็จะเรียกว่า lower band เนาะหน้าตาของเขาก็จะมีความคล้ายคลึงกันกับในส่วนของตัว Bollinger Band แต่ไม่มีเส้นกลาง หรือมองอีกแบบหนึ่งก็คือเส้น Moving Average สอง เส้นมาประกอบกัน แต่ความพิเศษของ envelope นะครับ เครื่องมือตัวนี้ที่ผมเพิ่มเข้ามานะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นลูกศรสีแดงเนี่ยชี้ลงนะครับ ก็เปรียบเสมือนสัญญาณ sell เนาะ แล้วก็ลูกศรสีเขียวชี้ขึ้น ก็เปรียบเสมือนสัญญาณ buy นะ กลยุทธ์ในวันนี้เนี่ยก็จะรอให้กราฟแท่งเทียนนะครับหลุดกรอบด้านบนหรือว่าด้านล่างนะครับ แล้วเกิดสัญญาณเนี่ยสัญญาณเนี่ยเราก็จะเข้าเทรดก็ง่ายๆแบบนี้เลย โอเคไหมครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของประโยชน์ของ Sniper Envelope Gold Day Trade กันเนาะ หลักๆเลยนะครับ เครื่องมือ Envelope เนี่ยผมก็จะมาใช้เป็นการเลือกหน้าเทรดเนาะ ต่อมาครับ เราจะใช้สไตล์การเทรดแบบแนวแบบ reversal นะครับ ก็คือการหาจุดกลับตัว แล้วก็ตัวเครื่องมือนี้นะครับ envelope เนี่ย ความพิเศษของเขานะครับ ขอดอกจันพันตัวเลยนะครับว่าจุดเข้าของเขานะครับจะมีความแม่นยำที่สูงมาก ก็คือเมื่อเกิดสัญญาณเนี่ยราคามีโอกาสที่จะกลับตัวสูงมากๆเลย ก็ลองนำในส่วนของจุดเข้าเนี่ยครับไปประยุกต์ใช้กับเทคนิคของเพื่อนๆก็ได้นะเพื่อนๆ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับเพื่อนๆจะสามารถนำเทคนิคนี้เนี่ยครับไปเล่นแบบเก็บสั้น หรือว่าจะเล่นแบบถือยาวก็ดีนะครับ นี่ก็คือประโยชน์ของตัว Sniper Envelope Gold ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของตัว Trading System หลักๆของเราในวันนี้เนี่ยก็คือตัว Symbol นะครับเราก็จะใช้เทรดเป็นตัวทองคำหรือว่า XAU นะครับ Time Frame เราก็จะใช้เทรดเป็น เอช วัน หรือว่า เอช โฟร์ แต่วันนี้ผมจะโฟกัสเป็น เอช วัน เป็นหลักเนาะลักษณะในการเข้าเทรดนะครับผมก็จะใช้เป็นแนวแบบ reversal นะในการเข้าเทรดแล้วก็สไตล์การเทรดเนี่ยผมก็จะใช้เป็นแนวแบบ sniper day trade เพื่อนๆจะใช้เป็น scalping ก็ได้เช่นกันเนาะ Key point หลักๆในวันนี้นะครับ ตัว envelope เนี่ยผมก็จะใช้หาเป็นในส่วนของ entry หรือว่าจุดเข้าในการเข้าเทรดแล้วก็ผมจะเพิ่มในส่วนของสัญญาณที่เป็นแนวรับแนวต้านเนาะก็เป็นเส้นสีแดงแล้วก็เส้นสีเขียวตรงนี้นะเพื่อนๆเส้นสีแดงเนี่ยก็เปรียบเสมือนแนวรับเนาะแล้วก็เส้นสีเขียวหรือสีฟ้าตรงนี้นะครับก็เปรียบเสมือนตัวแนวต้านนะเพื่อนๆอ่าซึ่งผมก็ใช้เป็นสัญญาณ Confluence ในการช่วยยืนยันเทรนให้มีความแม่นยำมากขึ้น แล้วก็ Fibo วัดระยะนะครับผมก็จะใช้อยู่ประจำเลยนะเพื่อนๆที่ติดตามผมอยู่แล้วก็จะเข้าใจอยู่แล้วเนาะก็จะใช้เป็นจุดออกในการเข้าเทรดในการประกอบกลยุทธ์เทรดวันนี้กัน เมื่อเพื่อนๆเข้าใจทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ในส่วนของตัว Signal กันบ้างครับ หลักๆเลยเรามาดูในส่วนของตัวสัญญาณหน้า buy กันก่อนเนาะหนึ่งเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับรอให้กราฟแท่งเทียนนะครับมีการหลุดกรอบหรือว่า เกิดนะครับใต้เส้นในส่วนของตัว lower band นะครับด้านล่างแบบนี้นะเพื่อนๆ ต่อมาครับ เมื่อกราฟแท่งเทียนเนี่ยมีการหลุดกรอบเส้น lower band ด้านล่างเนาะเราก็จะรอให้สัญญาณเกิดในส่วนของลูกศรสีเขียวเพื่อ confirm เมื่อเกิดลูกศรสีเขียวนะครับ เราก็จะมาต่อกันที่ข้อ สาม ก็คือเราจะมาเข้าเทรดในแท่งเทียนถัดไปนั่นเองเนาะต่อมาครับ ข้อที่ สี่ ครับ stop loss นะครับ เราก็จะใช้จุดต่ำสุดหรือว่า low นะครับ เป็นในส่วนของการวางตัว stop loss เนาะซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะบวกไปนะครับ สิบถึงสามสิบ pip นะครับตามหน้างานได้เลยเนาะข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ ห้า take profit นะครับ เราก็จะใช้เนื้อเทียนนะครับที่เกิดสัญญาณเนี่ยเป็นระยะในการวาง ที พี นั่นเอง ซึ่ง ที พี นะครับที่ผมใช้เนี่ยผมก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง อาร์ อาร์ ก็ถือว่าเป็นตัวระบบที่ดีมากๆนะครับ แต่มือใหม่นะครับก็แนะนำให้ใช้แค่ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ก็เพียงพอแล้ว นี่ก็เป็นในส่วนของตัวสัญญาณ buy เนาะภาพรวมก็จะประมาณนี้ ต่อมาครับเพื่อนๆเราก็มาดูในส่วนของตัวสัญญาณ sell กันบ้างเนาะสัญญาณ sell นะครับหลักๆเลยนะครับ เราก็จะรอให้กราฟแท่งเทียนเนี่ยเกิดนะครับหรือว่าหลุดกรอบเนาะตรงนี้ เนาะด้านบนก็คือเส้นตัว upper band ด้านบนนั่นเองเนาะต่อมาครับข้อที่สองครับเราก็จะรอให้เกิดสัญญาณอะไรครับลูกศรสีแดงเนาะเพื่อ confirm เมื่อเกิดลูกศรสีแดงตรงนี้ เราก็จะไปต่อกันที่ข้อสามเนาะก็คือเราจะ ใช้เป็นราคาเปิดของแท่งเทียนถัดไปเป็นจุดเข้า แล้วก็ stop loss เนี่ยเราก็จะใช้จุดสูงสุดหรือว่า high ด้านบนตรงนี้เนาะเป็นการวางในส่วนของ เอส แอล ซึ่งเพื่อนๆสามารถบวกได้เลยนะครับ สิบถึงสามสิบ pip ตามความเหมาะสม แล้วก็ take profit เราก็จะใช้เนื้อเทียนที่เกิดลูกศรเนี่ยเป็นเป้าที่ใช้วางในส่วนของตัว take profit นะครับก็คือใช้ที่ หนึ่งถึงสอง อาร์ อาร์ มือใหม่ใช้แค่ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ก็เพียงพอแล้วเนาะก็คือตรงนี้เนาะเนี่ยใช้เป็นเนื้อเทียนนะครับ เราก็จะไม่ใช้เป็นไส้เทียน นี่ก็คือในส่วนของ Signal ฝั่งหน้า sell แล้วก็ Signal ฝั่งหน้า buy นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูในส่วนของตัวอย่าง เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเกิดความเข้าใจที่เพิ่มขึ้นครับ เราไปดูในส่วนของตัวอย่างในการเข้าเทรดกันเลย โอเคครับ เรากลับเข้ามาที่ ตัวอย่างกราฟจริงเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น เมื่อเพื่อนๆนะครับติดตั้งในส่วนของ Indy เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็แค่รอในส่วนของตัวกราฟแท่งเทียนเนี่ย มีการหลุดในส่วนของกรอบด้านบนหรือว่า upper band ด้านบนขึ้นไป แล้วเกิดในส่วนของสัญญาณที่เป็นลูกศรสีแดงชี้ลงด้านล่างแบบนี้ เมื่อเกิดสัญญาณนะครับให้เพื่อนๆนำในส่วนของฟิโบนัชชีวัดระยะเนี่ยเอามาใช้ในส่วนของการ ใช้เทรดได้เลย ก็คือ หนึ่ง เลยนะครับ entry เนี่ยเราก็จะใช้เปิดในส่วนของแท่งเทียนถัดไป เนาะสองก็คือเราจะใช้ในส่วนของเนื้อเทียนเนาะที่เกิดลูกศรสีแดงตรงนี้เนี่ยเป็นระยะนะครับระยะเราก็ใช้ที่หนึ่ง อาร์ อาร์ เนาะในการที่เราจะใช้เทรดนะ ต่อมาครับ เอส แอล เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะ เผื่อนะครับในส่วนของ จุด high นะครับที่เกิดลูกศรเนี่ย สิบถึงสามสิบ pip ได้เลยตรงนี้แล้วแต่หน้างานจริงเนาะตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเมื่อเกิดสัญญาณเนี่ยราคาก็มีการปรับตัวลงมานะครับหนึ่งเลยก็ชนในส่วนของ หนึ่ง อาร์ อาร์ ของเราแล้วก็ชน หนึ่งจุดห้า อาร์ แล้วก็ชนที่ สอง อาร์ อาร์ ของเราเพราะฉะนั้นออเดอร์นี้นะครับเราก็ win อีกเช่นเคยนี่ก็เป็น case study ที่ดีมากๆนะครับโอเคครับตัวอย่างที่สองนะครับก็เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้ไหมเอ่ยก็คือราคานะครับกราฟแท่งเทียนเนี่ยเขาได้มีการอะไรครับมีการทะลุนะครับเส้น lower band ด้านล่างแล้วก็เกิดในส่วนของ signal ที่เป็นลูกศรสีฟ้าชี้ขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมทีนี้เนี่ยเมื่อเกิดลูกศรชี้ขึ้นนะครับเราก็มาทำการเซตระบบก่อน ขั้นตอนแรกก็นำในส่วนของ Fibo วัดระยะเนี่ยนำมาแล้วก็มาใช้ในส่วนของเนื้อเทียนเนาะที่เกิดลูกศรเนี่ยเป็นตัวการวัดระยะผมก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่ง อาร์ อาร์ เนาะ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเข้าเทรดนะครับในแท่งเทียนถัดไปเนาะเมื่อราคาเปิดเมื่อไหร่เราก็จะใช้ราคาเปิดของแท่งเทียนถัดไปเป็นจุดเข้าแล้วก็ เอส แอล เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเผื่อได้เลยเนาะก็ใช้ที่ low ด้านล่างนะครับที่เกิดลูกศรเนี่ยก็เผื่อไปเลยครับ สิบถึงสามสิบ pip ตามหน้างานจริงเนาะ เสร็จแล้วนะครับก็เข้าเทรดได้เลยเมื่อเข้าเทรดนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยได้มีการวิ่งขึ้นไปชนนะครับที่ หนึ่ง อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า อาร์ แล้วก็ สอง อาร์ อาร์ ก็ถือว่าระบบนี้นะครับเราก็ win อีกเช่นเคยก็ถือว่ามีความแม่นยำที่สูงมากๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น case study ที่เกิดลูกศรชี้ลงแล้วก็ราคาก็มีการปรับตัวลงมาเกิดลูกศรชี้ลงแล้วก็ราคาก็มีการปรับตัวลงมาอ่ะ อันนี้ก็เป็น case study อีกอันนึงนะครับเพื่อนๆก็ถ้าเกิดในส่วนของ Signal สอง อันนะครับสอง Signal เนาะแล้วเพื่อนๆเนี่ยมีการตั้ง เอส แอล ไม่ดีนะครับ Signal แรกเพื่อนๆอาจจะชน เอส แอล ก็ได้นะครับแต่ Signal สองเนี่ยก็จะ win นะครับก็ราคาก็จะขึ้นไปสวยๆเลยอ่านี่ก็เกิดสอง Signal เนาะก็ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยครับ นำไปทดลองระบบเนี่ยครับได้ดีแค่ไหนนะครับในการวาง เอส แอล เนาะ ก็จะช่วยในส่วนของการกรองที่จะไม่ให้โดนในส่วนของ เอส แอล ได้ดีเลยก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับแล้วก็ ส่วนเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับผม mark จุดไว้นะครับเพื่อนๆแล้วเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องรอนะครับให้เกิดในส่วนของตัว ลูกศรนะครับที่เป็นสีแดงแล้วก็สีเขียวแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าได้เลยนะครับหากราคาเนี่ยมีการเกิดในส่วนของบริเวณ ตัว Channel นะครับที่เป็นเส้นบริเวณแนวรับหรือว่าแนวต้านแบบนี้นะครับ ราคาเนี่ยมีการทิ้งตัวลงมาแล้วก็หลุดในส่วนของตัว upper band ขอไปครับ lower band ด้านล่างแบบนี้ แล้วราคาไม่ผ่านราคาก็สามารถที่จะมีการปรับตัวขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเพื่อนก็สามารถที่จะเข้า order buy นะครับขึ้นไปได้ไม่ต้องรอให้เกิดในส่วนของตัวสัญญาณที่เป็นลูกศรก็ได้ เพราะว่าเมื่อเพื่อนนะครับได้ลองนำไปทดสอบแล้วเนี่ยตัวสัญญาณตรงนี้นะครับผมต้องบอกเพื่อนๆเพิ่มเติมว่าสัญญาณเนี่ย เขาเรียกว่ามีการเกิด repaint เนาะ ซึ่งเพื่อนๆที่ชื่นชอบในเทคนิคนี้เนี่ยอาจจะต้องลองไป backtest นะครับก่อนนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจแล้วค่อยนำไปใช้งานจริงนะเพื่อนๆสุดท้ายครับเพื่อนๆคำแนะนำที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับ คำแนะนำแรกนะครับก็ นำความรู้นะครับที่ได้เนี่ยไป ทดลองใช้นะครับกับระบบของตัวเองเพื่อสร้าง trade setup ใหม่ๆ ข้อที่สองนะครับก็คือให้เพื่อนๆใช้ความเสี่ยงเพียง หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อที่สามครับเมื่อกราฟนะครับวิ่งถูกทางอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ปิดกำไรค่าพอร์ตนะครับเพื่อลดความเสี่ยงอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย แล้วก็สุดท้ายครับไม่ต้องเชื่อทั้งหมดที่ผมแนะนำนะครับจนกว่าเพื่อนๆจะได้ทดลองนะครับจนเกิดความเข้าใจด้วยตัวเอง ก็หวังว่าเทคนิคนี้จะได้ประโยชน์กับเพื่อนๆที่ชื่นชอบในสไตล์การเทรดแบบนี้นะครับแล้วก็หากเพื่อนๆชื่นชอบนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนเราในทุกช่องทางด้วยนะครับเทคนิคครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ